หืม อร่อยมากเลยครับ พ่อซื้อมาจากไหนเหรอครับ
ไม่ได้ซื้อหรอก นี่ของลุงอนันต์เพื่อนพ่อเขาส่งมาให้น่ะ
หืม
เมื่อก่อนทำกล้วยแขก แต่ว่าตอนนี้พัฒนาเป็นกล้วยฉาบ ส่งออกไปขายทั่วโลกเลยนะ
อันนั้นใช่คนที่เคยเล่าว่าที่บ้านล้มละลายตอนวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่าอะ
คนนั้นแหละครับพ่อ
อืม
ตอนนั้นธุรกิจที่บ้านเขาหนักมากเลยหนี้สินเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยนะครับพ่อ
โอ้โห เป็นหนี้ขนาดนั้น แล้วเขาผ่านมาได้ยังไงเหรอคะ
ที่ครอบครัวเขาผ่านมาได้เนี่ยก็เพราะหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าน่ะ
โอ้พ่อนึกแล้วเชียวพระองค์มีแนวคิดนี้มาตั้งแต่ก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งแล้วนะ เพราะช่วงนั้นธุรกิจของเมืองไทยกู้เงินจากต่างชาติมากเกินไป ท่านอยากให้คนไทยพึ่งพาตนเองเป็นหลักจึงพระราชทานหลักปรัชญานี้
อ๋อ แล้วหลักปรัชญานี้สอนว่าอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อกล้วยตก ตะวันช่วยเก็บหน่อย ไปถามลุงอนันต์ตัวจริงเลยดีกว่า ฮึบ
กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อ่า นี่ครับ จะหมดแล้วเหรออนันต์ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮะ นั่นลุงอนันต์เพื่อนพ่อใช่ไหมเนี่ย โห ยังวัยรุ่นอยู่เลย
นี่เฮีย ขายดีจนทอดไม่ทันขนาดนี้ ขยายร้านได้แล้วมั้ง
<laughs> แบบนี้ดีแล้วครับ ผมไม่อยากซ้ำรอยเดิม คุณเห็นคอนโดนั่นไหมล่ะครับ
หืม
ของผมเองแหละ ผมอยากรวยเร็วๆ ก็เลยกู้เงินมาสร้าง กู้เยอะเลย พอเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเท่านั้นแหละ ขายบ้านหมดทุกหลังก็ยังใช้หนี้เขาไม่หมดเลย
เอางั้นก็ยิ่งต้องขยายไงเฮีย เปิดสาขาเพิ่มเยอะๆ จะได้ใช้หนี้ได้ไวๆไง
<laughs> สามห่วงสองเงื่อนไข รู้จักไหมคุณ
อือฮะ อะไรนะเฮีย
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับ
อือฮึอือฮึ
พี่คะสามห่วงสองเงื่อนไขคืออะไรอ่ะอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ห่วงแรกท่านสอนให้ใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ
ทำอะไรก็อย่าให้มากไป น้อยไป ไม่ต้องรวยมากก็ได้ แต่ก็ต้องไม่จนขนาดไม่มีกิน จนไปเดือดร้อนคนอื่น
ห่วงที่สองมีเหตุผล
จะทำอะไรต้องมีเหตุผล ไม่ใช่เห็นว่าขายดีหน่อยก็เพิ่มสาขาเลย มีหนี้ก็ต้องใช้หนี้ก่อน แล้วจะลงทุนเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็ต้องดูหลายๆเรื่องอย่างรอบคอบ
ห่วงที่สามมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับมือกับเรื่องแย่ๆในอนาคต สมมติว่ามีข่าวว่ากล้วยมีสารพิษ คนไม่กล้ากินกล้วย เราขายไม่ได้ แล้วจะอยู่ได้กี่เดือน จะขายเผือกทอดมันทอดแทนได้ไหม
โดยที่สามห่วงที่ว่าก็ต้องอยู่ภายใต้สองเงื่อนไขก็คือความรู้
จะทำอะไรก็ต้องรอบรู้เรื่องนั้น ผมจะทำกล้วยทอดก็ต้องรู้ว่าต้องใช้กล้วยชนิดไหน น้ำมันต้องใช้แบบไหน
แล้วก็คุณธรรม
ต้องซื่อสัตย์ไม่โกงลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเก่งมากเลยน้อง
แบบนี้แหละถึงจะนำไปสู่ความสมดุลและยั่งยืน
โอ้โห มาซื้อร้านเฮีย นอกจากจะได้กล้วยทอดแล้ว ยังได้ความรู้ด้วยนะครับเนี่ย
<laughs>
แล้วหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ขณะเลขาธิการองค์การสหประชาชาติยังมาทูลเกล้าถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์เลยนะ ฮึ นี่ไปเอากล้วยทอดมาจากไหนเนี่ย
เออคือ ง่วงนอนจังผมขอตัวไปนอนก่อนนะคร
อ้าว เออั
บ
อ้าวโอ้ยเหลือบ้างไหมเนี่ยอยากกินเหมือนกัน
เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือการทำทุกสิ่งด้วยความพอประมาณ คิดอย่างมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี โดยตัดสินใจทำสิ่งต่างๆบนเงื่อนไขความรู้และคุณธรรม ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานหลักปรัชญานี้เพื่อให้คนไทยอยู่ดีมีสุข และช่วยให้ประเทศเราพัฒนาอย่างยั่งยืน คุณลุงครับบนชั้นนั้นหนังสืออะไรเหรอครับ
หนังสือพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะสี่เล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเยอะมากเลยนะ
เป็นแรงบันดาลใจยังไงเหรอคะ
นี่เป็นหนังสือของในหลวงเรื่องพระมหาชนก ผมขอแนะนำอีกเล่มได้ไหมครับ งั้นต้องเรื่องของทองแดงฉบับการ์ตูนไปเลย ลองอ่านเล่มนี้ดูสิครับ